มาวันนี้มาตัดต้นโพ
แล้วทำไมถึงใช้ตัวนี้ปีนตัดแทนใช้เลื่อยไฟฟ้า
ตัวนี้มันคล่องตัวและเบา แล้วอยู่ด้านบนก็ตัดได้ยาวๆปาดปาดปาด กำลังรอบมันจัดมา ก็เลยใช้ตัวนี้ มาเดี๋ยวเราจะผ่าด้านหลัง ล้มไปด้านหน้าเลย หน่อยแย่เลื่อยเข้าไปได้มันเลื่อยมันไม่ถึง ไม่ต้อง